เมื่อวันที่ 20 มีนาคม Wizard Brewery Pattaya and Restaurant หรือโรงเบียร์ Wizard Pattaya ได้จัดกิจกรรมเปิดอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติในเรื่องของ Draft Beer ให้กับผู้ที่สนใจ โดยมีนายศิริวัฒน์ การชัยศรี ผู้อำนวยการ Wizard Brewery Pattaya and Restaurant และนายชาคริต จั่นเพชร Brew Master ร่วมเป็นวิทยากร กิจกรรมดังกล่าวเป็นการอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการให้กับผู้ที่เข้าอบรม ซึ่งจะได้เรียนรู้ข้อมูลในเรื่องของประวัติความเป็นมาของการผลิต Draft Beer ประเภทของเบียร์ ตลอดจนวัตถุดิบและอุปกรณ์ รวมทั้งการทำความสะอาดของเบียร์ รวมถึงขั้นตอนการผลิต ทั้งแบบอุตสาหกรรมและแบบ Home Brew พร้อมทั้งมีการลงมือภาคปฏิบัติในการเรียนรู้การใช้เครื่องมือจริง นายศิริวัฒน์ การชัยศรี ผู้อำนวยการโรงเบียร์ Wizard Pattaya ให้ข้อมูลว่า ปัจจุบันแม้ว่า Draft Beer จะมีคนให้ความสนใจมากขึ้น แต่กำลังซื้อก็พบว่าน้อยลง ตั้งแต่เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ยิ่งทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกมากขึ้น เพราะ Draft Beer ยังจัดว่าเป็นกลุ่มเฉพาะ สาเหตุหลักมาจากยังมีราคาค่อนข้างแพงกว่าเบียร์ทั่วไป ทั้งนี้การเปิดอบรมให้ความรู้ดังกล่าว ทางโรงเบียร์ Wizard Pattaya ได้ดำเนินการจัดขึ้น เพราะพบว่ายังมีผู้ที่ชื่นชอบ และต้องการหาความรู้ในเรื่องของเบียร์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะได้ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการแบบนี้ประมาณ 2 เดือนต่อครั้ง โดยทุกครั้งจะมีการจำกัดผู้เข้ารับการอบรมไม่เกิน 10 คน เพื่อความเข้าถึง เข้าใจ และสามารถสอบถามข้อข้องใจจากวิทยากรได้อย่างใกล้ชิด
อย่าพึ่งนะคะค้างก่อนนะคะ
ครับผม
ค้างกล้องไปหนึ่ง
ครับผม